มันก็จะส่องแสงสว่าง ทำงานเฉพาะกลางคืนก็ได้ทำงานเฉพาะกลางวันก็ได้ ทำงานตลอดก็ได้3อย่างเลยนะครับอย่างที่บอก
Winai DIY
ใน
DIY
Channel
ครับผมสวัสดีครับ Winai DIY Channel พบกันอีกแล้วนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับ เป็น EP 2 ซึ่งผมได้เก็บชุดไฟ LED นะครับที่เขาทิ้งแล้วนะครับเอามาเช็คดูปรากฏว่าเป็นชุดไฟ LED
สามารถที่จะจับความเคลื่อนไหวเฉพาะเวลากลางคืนเปิดตลอดหรือว่าเฉพาะกลางวันได้หมดนะครับผมซึ่งแผงวงจรเนี่ยมีการชำรุดนะครับซึ่งลายปิดขาดนะครับผมได้ทำการแก้ไขต่อลายปิ้นนะครับตอน EP 1นะครับผมเพื่อนเพื่อน FC เพื่อนสมาชิกนะครับเพื่อนๆที่สนใจงาน DIY นะครับผมก็เข้าไปชมได้นะครับที่ช่อง Winai DIY Channel EP
นะครับผมเข้าไปชมกันได้ส่วนเนื้อหาของ EP 2 นะครับจะเป็นการใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะฮะเป็นแบตถุงนะครับผมเพื่อให้ชาร์จได้นะฮะการที่จะชาร์จได้เราก็ต้องมีชุด charger นะครับซึ่งจะเป็นตัว support หัว micro SD นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเราไปดูเนื้อหากับ EP 2 จนจบเลยนะฮะ ไปรื้อๆค้นๆตาม ลิ้นชักตามอะไรดูนะครับก็ไปเจอตัวนี้ครับ นะฮะ ตัวนี้ เป็นอุปกรณ์มาจาก power bank นะฮะ power bank ครับตัด ออกมาเฉพาะ ชุดนี้ครับ นะฮะเพื่อที่จะชาร์จได้นะครับผม สายเสียบ ชาร์จโทรศัพท์นั่นเองนะฮะและ USB นะฮะเพื่อที่จะเอาไฟออกได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผมโอเค เรามาทำกันครับ หาที่วางครับ Modify ชุดนั้นมาวางก็ใช้ไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่ บวกครับใส่เข้าไป ลบเข้าแผงวงจร นะครับลบเข้าแผงวงจร และบวกฝั่งนี้นะครับเข้ากับแบต สังเกตนะครับเคลียร์ก่อนนะครับเวลาจะทำอะไรเคลียร์เพื่อความปลอดภัยเห็นไฟไหมครับเห็นไฟไหมเห็นไฟไหมนั่นแหละครับไฟกระพริบแบบนั่นแหละครับแต่ว่าไฟมาแล้วผ่านแผงวงจร เห็นนะครับผมเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไฟไหมครับ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ หาสายมานะครับเพื่อจะมาต่อ ไฟจากแบตนะครับมาหาขั้วนี้ นะครับไฟก็จะติด เข้าใจไหมครับ โอเคครับเริ่มกันเลย ตอนนี้ได้ไฟจากขั้วบวกแล้วนะครับผมไปไหนครับเอาไปหา ชุดแผงวงจรครับ ดูนะครับ พอเอามาหาชุดแผงวงจรแล้ว ไฟก็จะติด เห็นไหมครับ charger ค่อยต่อทีหลังนะครับ โอเคครับอันนี้ชั่วคราวก่อนนะครับ แล้วทีนี้เส้นนี้นะครับ เป็นบวกของไฟนะครับมาหา charger ครับ ตัวนี้มาหา charger ครับผม ตัวนี้เป็นไฟลบนะครับ นี่มาหา charger ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นแบตนะครับที่เราจะเอาเข้าไป charger ครับ เสร็จแล้ว ยีหัวนิดนึง บางท่านก็ไม่ค่อยใช้ปลั๊กนะครับบางท่านก็ใช้แต่ผมก็อยู่ในจำพวกใช้นะติดนิสัย ชอบใช้ปลั๊ก ครับผมแตะตะกั่วนิดๆพอได้ติดครับ แตะเข้าไปที่ ไฟครับบวกครับ บวกแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บขั้วลบนะครับ โอเคครับ ลบแตะเข้าไปเลยครับ charger เรียบร้อยนะครับนี่ครับชุด charger นี่เป็นชุดแบตครับ นี่แบต เป็นไฟเข้าไปเลี้ยง หลอดนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม อ๋อกาวครับกาวยังไม่มา กาวด้วยครับ วิ่งมาหา charger ก็ติด นะครับจะวิ่งมาหา แผงวงจรก็ติดนะครับติดเหมือนกัน นะครับสังเกตไฟครับ นะครับติดเหมือนกันนะครับผม จะวิ่งมาหาแผง charger ก็ติดครับเห็นไหมครับ ติดเหมือนกันนะครับผมโอเคครับ เพื่อความสวยงามวิ่งไปหาที่วาง charger นะครับผมโดยการ วางตรงนี้เลยนะครับผมแต่ ไฟมันจะช็อตนะครับกับแผงวงจร เราจะต้องทำยังไงครับ เราจะต้องปิดไว้ก่อนครับผม ปิดไว้ครับ ปิดไว้ก่อนนี่ครับ ปิดไว้ก่อนแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเรา charger วางครับ เราจะวางตรงนี้ เราจะวางตรงนี้นะครับนี่ เป็นกาวยิงครับ เป็นกาวยิง charger มาวางครับ นี่เลย โอเคครับ มีแบตนะครับแบตเดี๋ยวเราวางตรงนี้ครับ เราจะวางตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลย นี่ครับวางแบต วางไปเลยครับผม นี่ วางแบบนี้ครับ วางแบตลงไปแล้ว ไม่ให้มันแตะกัน ก็เอา กาวหยอดนี่อีกนิดนึงนะครับผมเพื่อไม่ให้แตะกับโครง ของ แผงวงจรนะครับผม ก็ตัวห่อแบตเป็นฟอยล์นะครับ อาจจะสร้างความเสียหายให้กับ แผงวงจรได้นะครับผม ต่อเลยครับ ครับผมพอเราติดตั้งตำแหน่งของ charger และก็แบตเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ต้องจ้ำสายเข้าไปใหม่นะครับเรามาจ้ำสายเข้าไปครับ เข้าไปเลยครับ เข้าหา charger ครับผม ครับ โอเค ต่อไฟเข้าไปเลยครับ ต่อไฟเข้าไปเลยนะครับผม เราจะจบกันแล้วนะครับ เป็นการ DIY ชุด ไฟ โอเค เข้าไปเลยครับ นี่ charger ไฟแดงโล่เลย ตรงนี้ เดี๋ยวจะต้องเจาะนะครับเจาะ ที่ชาร์จนะครับ เจาะที่ชาร์จนะครับตรงนี้นะครับเจาะ เพื่อ ที่จะชาร์จได้นะครับผม เราจะมาเจาะกันตรงนี้ประมาณนี้นะครับ mark ไว้แล้วนะครับ mark ตรงรอยเจาะไว้แล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน สาเหตุที่เปิด ไปด้วย ทำไปด้วยนะครับเพราะว่า จะได้รู้นะครับผมว่า ช่วงที่เราประกอบนั้น มีปัญหาหรือเปล่านะครับ ช่วงที่เราปิดฝามันมีปัญหาหรือเปล่าจะได้รู้นะครับ เรายึดไว้อย่างแน่นนะครับผมไม่ต้องกลัวหลุดนะครับกระแทกตก กระแทกได้เลยนะครับไม่ต้องกระแทกได้กระแทกได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว ติดเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
พอเรายึดไว้อย่างหนาแน่นครับผม นี่นะครับ ปิดเข้าไปครับผม กาวหยอดครับ หยอดนิดหน่อยอย่าเยอะครับ เดี๋ยวเรา แก้ไขอีกนะครับ สองมุมก็พอนะครับผม ครับเดี๋ยวก็ต้องเอาไปขูดกาวหน่อยนึงครับก็จะโอเค จากนี้เราก็จะมาเจาะ รู ชาร์จนะครับเพื่อจะเสียบสายชาร์จได้นะครับผมเราได้ mark ไว้แล้วนะฮะเจาะเลยครับ
Shutterstock Music.
โอเคนะครับนี่แล้วก็เจาะ รูชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามา test กันดู เป็นสถานะที่ปิดอยู่นะครับผมถ้ามีการเคลื่อนไหวไฟจะติดทันทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไฟจะติดยังไงนะครับ มีคนเดินผ่านปุ๊บนะครับไฟติดทันที
Okay. Yeah.
นะครับผม หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ไฟติดแล้วนะครับ อีกประมาณ2 นาทีนะครับไฟก็จะดับนะครับผม2 นาทีนะครับไฟจะดับ ทำงานเฉพาะกลางคืนนะครับผมกลางวันจะไม่ทำงานนะกลางวันจะไม่ทำงานทำงานเฉพาะกลางคืนนะครับผมนี่เห็นไหมครับดับแล้วนะครับผม ดับแล้วนะครับ สมมุติว่าเป็นกลางวันนะครับผมเปิดไฟนะครับสมมุติว่าเป็นกลางวันเห็นไหมครับไม่ติดนะครับผม ไม่ติดนะฮะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เพื่อประหยัดแบตนะฮะตัวชาร์จนะครับถ้าชาร์จเข้าไปไฟจะแดงนะครับเนี่ยครับ ถ้าชาร์จเข้านะครับถ้าถอดสายชาร์จออกไฟก็จะดับเห็นไหมครับ ไฟแดงก็จะหรี่ลงนะฮะ ไฟสัญญาณนะครับบอกสถานะว่าชาร์จก็จะแดงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ สถานะของการชาร์จแบตนะครับกลางวันจะไม่ทำงานนะครับผมจะลองปิดไฟนะครับผม นะครับพอปิดไฟปุ๊บนะครับ มันคิดว่าเป็นกลางคืน นะครับมันคิดว่าเป็นกลางคืน พอครบ2 นาทีปุ๊บไฟก็จะดับนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ไฟสว่างจะโชว์นะครับไฟสว่างจะแสดงสถานะ2นาทีนะครับพอ2นาทีปุ๊บไฟดับเลยครับตอนนี้ดับแล้วนะครับพอมีความเคลื่อนไหว ไฟก็จะติดนะฮะซึ่งมันจับความมืดตอนนี้เป็นกลางคืนนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่ม ไฟของกล้องนะครับผมเพิ่มสว่างกล้อง แต่จริงๆแล้ว ตอนนี้ค่อนข้างจะมืดนะครับผมดูนะครับผมจะ สร้างความเคลื่อนไหวนะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะจากของที่ทิ้งแล้วนะครับเรา มาสรุปกันนะครับเรา สว่างครับสว่างสว่างมากครับ นะสว่างครับ ครับเรามาสรุปกันนะครับก็คือเราใส่แบตเข้าไปถูกต้องไหมครับผม เราใส่แบตถุงเข้าไปเพื่อจะให้ชาร์จได้นะฮะเพื่อจะให้ชาร์จได้โดยการใส่ charger นะครับของ power bank นะครับ ตัดส่วนของ micro SD เพื่อจะเสียบสายชาร์จได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับชาร์จครั้งหนึ่งนะครับจะใช้งานก็ประมาณ2อาทิตย์นะครับผม2อาทิตย์นะครับแล้วก็ชาร์จใหม่นะครับผมประมาณนี้นะครับ ซึ่งของเดิมๆใช้ถ่าน 2A นะครับผมเอาไว้ติดทางเดินนะฮะเอาไว้ติดหน้าบ้าน ตอนเรากลับมามืดๆจะได้ส่องให้เราไขกุญแจได้เข้าบ้านนะครับเอาไว้ ติดกำแพงทางเดินได้หมดครับได้หมด ส่วน จะให้เหนือชั้นกว่านี้อีกนะครับก็คือต้องติดแผ่นโซลาร์เซลล์นะฮะติดแผ่นโซลาร์เซลล์ ก็ติดไว้ด้านหลังเลยครับ พอแสงแดดมาก็ชาร์จไปในตัวนะครับผมก็จะไม่ต้องถอดออกมาชาร์จแบตนะ EP หน้าก็จะ ทำให้ดูนะครับผมตรงนี้ผมจะเอาไว้ที่ไหนนะฮะซึ่งจะติดไว้ตรง ทางเดิน ประตูบ้านนะครับผมทางเข้าประตูหน้าบ้านนะฮะเพื่ออะไรครับตอนเรากลับไปมืดๆนะฮะมันจะได้ส่อง ไขกุญแจได้ง่ายๆนะฮะ เราจะได้ ไม่มืดนะครับไม่มืด เวลาเราเดินเข้ามาไฟก็จะติดทันทีนะครับผม แล้วทำงานเฉพาะกลางคืนกลางวันจะไม่ทำงานนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับผม ครับผมตอนนี้นะครับไฟติดอยู่นะครับเพราะมีการเคลื่อนไหวนะฮะพอไม่มีการเคลื่อนไหวปุ๊บไฟก็จะดับแบบนี้นะครับพอผมเดินเข้าไปไฟก็จะติดสังเกตนะครับ เห็นไหมครับไฟก็จะติดทันทีนะครับ รูที่เราเจาะเพื่อจะชาร์จนะครับผม ขยายดูครับ อาจจะไม่สวยงามนะครับผมแต่ใช้งานได้จริงนะครับผม ถ้าเราถอดสายชาร์จออกไฟก็จะหรี่นะครับ ถ้าเราเสียบชาร์จมันก็จะสว่างไฟแดงนะครับ ไฟแดงก็จะสว่าง เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับ Winai DIY Channel นะครับผม ชอบกดถูกอกถูกใจนะครับผมนำไปใช้กด Subscribe ให้ Winai DIY Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Winai DIY Channel
วินัย
DIY.
Channel